ทำไมดักนายเท่กันอย่างเงี้ยสุดยอด
อะไรยังไงเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ไม่ได้แล้วเขาพร้อมแล้ว
มันเลยพร้อมแล้วเหรอคะ
เราต้องมอบเวทีให้กับเขาแล้วล่ะ
ใช่ไหม มีใครบ้างเนี่ยโอ้โหจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
นะคะการแสดงชุดนี้นะเป็นการแสดงเพลงต.ล.กจากน้องชั้นอนุบาล นั่นเองนะคะโดยคนแรก พัดเปิ้ลแก้วน้องมาต้าอยู่ไหนคะ น้องมาต้าสวัสดีค่ะ โอ้โห ต่อมาค่ะเด็กชายเตวิทเรืองอุรุพงศ์น้องต๊อบค่ะ น้องต๊อบอยู่ไหนคะ
ต๊อบสวัสดีครับต๊อบต๊อบสวัสดีครับโอ้โหยิ้มเท่ คนเท่ มันก็กำลังเก๊กอยู่ไอ้ยังไม่รู้อย่างนี้คนเท่ไม่รู้
นิดนึงโอเค
เขาเก๊กเท่อยู่ ต่อไปค่ะ
นพพรรักษาภัยกับน้องอั่งเปา
อั่งเปาสวัสดีค่ะ มันหวัดไม่ได้อ่ะมันคนมันเท่อ่ะ
ไม่ได้น้องเยอะ ต่อมาค่ะนะคะน้องอนันดาล่ำสูงน้องเตอร์ค่ะ
ไหนเต้งเต้งสวัสดีค่ะเต้ง
ขออภัยนะคะน้องเต้งค่ะน่ารักทุกคนเลยต่อมาค่ะเด็กชายสุทธินันท์คำเชิญหรือว่าน้องลีวายค่ะ
ค่ะลีวายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะต่อมาน้องขุนเขานะคะน้องขุนเขาเด็กชายจีรทีปทิมุนีค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวสูงสุดหล่อของเราแน่ต่อมาน้องยูค่ะน้องยู น้องยูเด็กชายปรวัตดอกรักค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อมาค่ะนะคะเด็กชายมาเวลนะน้องมาเวลอยู่ไหนคะ น้องมาเวลนะคะเด็กชายภูริแปรนาคค่ะสวัสดีค่ะและสุดท้ายค่ะเด็กชายภูมินฤทธิ์ทางวัน น้องนาวาค่ะ
นาวาสวัสดีค่ะ เก่งมากเลย
การแสดงชุดนี้นะคะคุณสอนโดยคุณครูติ๊กนะคะติ๊กของเรานั่นเองถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีรักครับเธอไม่ประทับ หัวใจไม่รู้จะทำไงต่อไอเรามันรู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา เล่นไปก็ไม่สนุกเล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาจนหน้าฉันเวอมันตกท้องช้างคางเมนแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อให้เรามันรู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหว อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
สุดยอดไปเลยนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ เรียกว่า inner มาเต็มนะคะมันแค่บนเวทีนะคะด้านข้างเวทีด้วยนะเอาไม่ทำไมพี่เหรอคะเอาเลยไปเลย น้องสีแดงสีแดงแล้วน้องก็เลยไปเลย โอเคอ่ะรับของรางวัลสำหรับคนเก่งในวันนี้หน่อย
แบ่งแม่ก้อยด้วยนะเจงเจงครับ คนละ50คนละ50ได้ไหม
จริงเหรอ
คุณครูเกี่ยวได้เกิน
ไม่เดี๋ยวน้องให้มอเตอร์ไซค์
ใช่ไหม
ให้ตรงนั้นแหละตรงล้อไป อยู่ข้างบน เอาขวบไปนะ โอ้ยน่ารักจริงๆสนุกสนานจริงๆนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้หนุ่มๆเนี่ย เด็ดเขาก็ไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับน้องๆชั้นอนุบาลนะคะของเรานั่นเองโอ้โหได้รถกันไปคนละคันเลยนะคะ อะไรนะเมื่อกี้ยังเห็นขายังสั่นอยู่เลยคือ feel มันหยุดไม่ได้จริงๆนะคะหยุดไม่ได้เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะคุณแม่นะคะแต่ที่โต๊ะที่เราเก้าอี้ที่เราจัดเอาไว้นะคะคุณพ่อก็ได้นะคะตรงไหนนะคะที่สะดวกเรียนเชิญนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆรับพานสีทองที่มีดอกมะลินะคะและนำไปมอบให้กับนะคะคุณแม่ของเรานะคะเนื่องจากนะคะ พรุ่งนี้เนาะนะคะเป็นวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ 2565 อ่ะสาวๆขึ้นเวทีรอเลยนะคะเมื่อกี้นี่เต้นข้างเวทีสนั่นเลยนะคะเดี๋ยวดูสิว่า พอเต้นด้านเวทีแล้วเนี่ยจะสนั่นขนาดไหนนะคะสำหรับนะคะ แก๊งสาวน้อยนะคะ16สาวน้อยของเรา 12นะคะ12ท่าน12สาวน้อยของเรานะคะ เหงื่อไหลออกตาอีกหนึ่งท่านแล้วหนึ่งนะคะถือนะคะเป็นคือเรียกได้ว่าตื่นเต้นนะคะผสมกับรักนะคะในวันนี้นะคะ แต่ไหว้กันสวยมากๆเลยนะคะหนุ่มๆไหว้ท่าเทพบุตรเนาะใช่ไหมคะท่านนี้ ชื่นใจอ่ะชื่นใจแทนคุณแม่แทนผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะในวันนี้ ที่มีลูกๆที่น่ารักนะคะขนาดนี้ แว่นเนี่ยคาดว่าจะถอดอีกทีในวันจันทร์นะคุณแม่ ไม่เคยเป็นหรอคะทุกท่านนะตอนเด็กๆนะจำได้นะ เวลามีงานโรงเรียนนี่ไม่อยากจะถอดชุดเลยนะคะใส่ไปเลยนะคะ ยาวๆไปอ่ะน่ารักกันไปนะคะสำหรับการแสดงนะคะของน้องชั้นอนุบาล2นะคะของหนุ่มๆนะคะของเรานะคะทั้ง9คนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการแสดง